อ่ะนั่ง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 โชว์โอ้โหนั่งอ่างโชว์เร็ว
นั่ง
นั่งนั่งริมเอ่อริมขอบสระ
ป้าหางหายเบิด
นี่ อ่ะมุดน้ำดำน้ำเร็ว มุดน้ำดำน้ำผุดผุดเร็ว สวัสดีค่ะ
เอ้าถอย
สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังพบ น้องช้าง น้องช้างคึกนะคะ จะว่าตกมันก็ถึงเวลาแล้วไหมนี่ ฮะ ถึงเวลาไหมนี่
ฝันว่าฝันง่ายเลย
ช้างน้อยคึกคัก อีหยังพออีหยังพอ ไปแล้ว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  เออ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  ปวนปวนมาแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไถตูดมาหาเรื่องแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอามากินเองนะพ่อ พ่อมากินเองนะพ่อ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปไหนจะไปไหน ไปเล่นน้ำอีกบ่ โอ้ยไปเล่นอ่างน้ำ ที่ผมชอบดีกว่าครับ <laughs> ไปไกลๆเลยพ่อผมจะเล่นน้ำก่อนพ่อ ให้ผมเล่นน้ำก่อนนะพ่อนะ <laughs> เห็นน้ำผมป่ะพ่อ
อาบน้ำเลยไป
เล่นน้ำอีกเร็ว ลงเล่นน้ำอีกเร็ว สรุปฝนไม่ตกนะ
อาบน้ำเลยนอนลงเลย
ต้องมีลีลานะคะ
ใกล้หรือว่า ย่านเดียว
กว่าจะลงสระได้ อ่ะนั่ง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 โชว์โอ้โหนั่งอ่างโชว์เร็ว
นั่งก่อน
นั่งนั่งริมเอ่อริมขอบสระนะคะ
มันจะปักหาม
<laughs> เฮ้ย มันเป็นมันเป็นหางมันแบบนั้น
เฮ้ย โอเค ปลาหางขึ้นเรียนหลาย ไม่เหยียบหางอยู่ฟ้องบ่ อ๋อ ด้วย ด้วย ปาด
เลี้ยงมันแตกบ่
หางเลย เหยียบหางอยู่ฟ้อง
เฮ็ดจังใดล่ะมิ่ง ถูบอกให้จังไหน ดูค่ะแม่แม่
ปาดหางหายเบิด
นี่ เหยียบจังได คึกแรง <laughs> ใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย สงสัยน่าจะถูกันน่ะแหละ ถูกับขอบสระ หายหมด <laughs> หางหายหมดเลยมิ่ง เอามุดน้ำโชว์หน่อยเร็วมุดน้ำโชว์เร็ว มุดมุดน้ำโชว์หน่อยเร็ว มุดน้ำดำน้ำปูดปูด ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า <laughs> อ่ะล้างตูดล้างตูด อืมอืม
บ่กล้าไปใกล้เลยบ่กล้าไปใกล้
<laughs>
อยู่บนแล่นใส่อยู่อยู่
สาดมาพ่ออ่ะสาดสาดมาพ่อสาดมาโอ้ยเออเดี๋ยวผมสาดขึ้นเลยนี่ <laughs> ดูดูดูโอ้ตีตูดตีตูดซะเนาะโอ้ยตีตูดซะเนาะ คุณนะ <laughs> สาดขึ้นสาดขึ้นสาดขึ้นเลยอ่าอ่าอ่า อ่า <laughs> พ่อปอจะขัดให้ น้องเร็วน้องเร็วน้องเร็ว เอามุดน้ำดำน้ำเร็ว มุดน้ำดำน้ำผุดผุดเร็ว แม่แม่เห็นผมไหมผมดำน้ำอยู่นะครับแม่แม่ ผมมุดน้ำอยู่นะครับ โอ้ย เห็นเห็นผมไหมครับ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะไม่ต้องมาไม่ต้องมาเล่นกับผมเลยหมิงว่าพอเป่า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห ครัวเปียกคุณยายครัวคุณยายเปียกแล้วตอนนี้ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วชายมิ่งของเรา จะไปไหนจะไปไหน
ไป เงาเนาะเหยียบหางของเลย ไปเร็วไปเร็ว
น้ำกิน
ไปเร็ว
<laughs> อืมโชว์หน่อยแล้ว ขึ้นโชว์แล้ว
โอ้อาบน้ำแล้วตัวก็มองแม่น
ไปถูแล้วค่ะตอนนี้แม่แม่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็เอาไป มาสปาเอ่อไส้บ่ <laughs> มาขัดผิวต่อค่ะ
กัดผิวตัว
มาขัดผิวต่อครับ เฮ้ยน้องคันแห้ง เอ้ยคันคัน อะถูอะถู ถูตูด
โอ้ตัวไม่ไหนที่มาสั่งเลย
แม่ง
กำลงกูจะหอดบ้าน
มิง มิง อืมนั่นผมเป็นหยังอืม
เออ
<laughs>
เออ
ความสุขครับโอ้ยมันจะบ่มีข้อแล้วมิง <laughs> ดูอ่ะโอ้โหตันไปหมดเลยครับ อย่าว่าผมเด้อไม่เจ็บไหม เอาพื้นผมไม่ยัง ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไก่เด้อไก่ไก่เด้อไก่
เฮ้ย
จ๊ะเอ๋เว้ย
ขัดผิว ผิวน้อยเตรียมยิง
จ๊ะเอ๋
ผิวน้อยเตรียมยิง เตรียมยิงไงนะ
ถูอย่างเดียวนะคะ ถูอย่างเดียวเลยก็ผมคันเนาะ ก็ผมคันเนาะ
คุณนะ
ก่อนอื่นขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ก็ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ